สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเมนูครับ
วันนี้มากิน ลาบเป็ดด้วยกันนะครับ หรือจะลาบปลาก็ได้นะครับผม เป็ดตัวเท่าปลาปลาตัวเท่าเป็ดนะครับ
มาครับไปทำกันเลยครับ ตอนนี้เราก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นำมาคั่วครับ อืม กระดูกเราจะแทะไว้ไปต้มต่างหาก มาครับ เราก็นำเครื่องในที่หั่นไว้มาใส่ลงไปครับ นี่ ทีเด็ดของงานเลยครับเนี่ย คนนิดนึงครับ คนให้เข้ากันครับ อืม เป็ดนี่ก็เลี้ยงเองนะครับ อืม ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ
ผมเปลี่ยนเสร็จแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราไปปรุงกันครับ
ไหลเอาไงต่อว่ามา
เอานะฮะ
ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรก
ตอนนี้ก็ทำการปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ถ่าย เอายัง
ใส่ต้นหอมแล้วครับ ไวเหมือนตัดต่อเลยครับ คนให้เข้ากันครับ
ผมบอกเจมครับ ผมเนี่ยมาเปลี่ยน
อื้อหือ ท่าทางจะอร่อยน่าดูเลยครับเนี่ย
อะไรเลยมันเนี่ยตัวที่มันอยู่มอเตอร์เนี่ยมันมันเป็นบังคับ
อื้อหือ
บังคับว่า
น้ำลายไหลแล้วครับเชฟครับ
มัน support หมุนเนี่ย
ในสูตรนครเม่นครับ
เดี๋ยวใส่นี่เลยใส่นี่นิดนึงแล้วค่อยโรย
ตอนนี้เราก็เอา
หมุนออด
ผักที่ทอดไว้นะครับ มีกระเทียมหัวหอม
เท่าเดิมนั่นแหละ
แล้วก็พริกทอด
ค่อยโรยหน้าเอา
แล้วก็ใบมะกรูดทอดครับ มาใส่ คนให้เข้ากันครับ แล้วเราก็จะโรยหน้าอีกทีนึงครับ
ประกอบ cover ให้ผมหน่อย
อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีต้มเป็ดครับ เราต้มไว้แล้วต้มซี่โครงมันครับ
อ๋อ
ผมแค่
ไว้กิน
ยกมาด้วยครับ
ไว้
ต้องเอา
เผื่อติดคอครับ
สีมันดำ
สีน่ากินมากครับ เอานะฮะ วันนี้ก็ ตอนนี้ต้มเป็ดก็เริ่มเดือดแล้วครับ อื้อหือ เดือดเหมือนน้ำสึนามิเลยครับ
ครับหม้อเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ
ต้มได้ที่แล้วครับต้มประมาณ
สักครู่เราจะทำลาบนะครับ
เกือบชั่วโมงแล้วครับ เปื่อยได้ที่แล้วครับ ไปกินกันครับ อ่านะฮะ ตอนนี้เราก็มาจัดจานเรียบร้อยนะครับ โรยหน้าเรียบร้อยครับ สีน่ากินมากครับ ดูต้มครับ อื้อหือ สูตรเด็ดครับ ปลาเผาก็มีครับ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง